กระทรวงอุตสาหกรรมระดมสุดยอดเครื่องจักรกลดันเกษตรอุตสาหกรรมต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มโชว์แกร่งศูนย์ ไอ ที ซี สี่จุดศูนย์ พร้อมเคียงข้างผู้ประกอบการไทยกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งยกระดับเกษตรอุตสาหกรรมมอบหมายกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสั่งการศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมรวบรวมเครื่องจักรกลที่ทันสมัยรองรับความต้องการของผู้ประกอบการเกษตรโดยไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องจักรที่มีราคาสูงเพื่อใช้ศึกษาความเป็นไปได้และทดสอบตลาดให้ตอบสนองความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยนายจุลพลทวีศรีรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกชมศูนย์ ไอ ที ซี สี่จุดศูนย์ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองจังหวัดพิษณุโลกดำเนินการรวบรวมเครื่องจักรกลเพื่อให้บริการกับผู้ประกอบการและเกษตรกรอาทิเครื่องสกัดด่วนเครื่องระเหยเข้มข้นเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอยและเครื่องอบแห้งระบบปั๊มความร้อนซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ใช้สร้างสรรค์นวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรนอกจากนี้ยังมีการให้บริการด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ครบวงจรที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยสอดรับกับความต้องการของตลาดด้วย
วันนี้นะฮะเราอยู่ที่ศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมภาคสองที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับในในศูนย์นี้ได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเป็นนักธุรกิจเกษตรโดยใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาช่วยการที่เป็นนักธุรกิจเกษตรได้เนี่ยครับแน่นอนฮะแต่เราจะใช้วิธีการผลิตแบบเดิมนะครับก็จะไม่ได้มูลค่าเพิ่มสูงมากทันทีที่มีนวัตกรรมมีเครื่องจักรสินค้าที่ได้ก็จะมีมาตรฐานนะครับแล้วก็มีความรูปแบบแปลกใหม่ก็มูลค่าเพิ่มก็จะสูงต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในช่วงที่ผ่านมาอุตสาหกรรมทางด้านอาหารโดยเฉพาะยิ่งทางด้านเกษตรยังมีการขยายตัวอุตสาหกรรมเกษตรของประเทศไทยเนี่ยเกษตรแปรรูปเนี่ยนะครับเป็นอนาคตที่ยังไปได้สินค้าเกษตรเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่นิดหนึ่งฮะเพราะว่าเขาเสียง่ายการที่จะให้ให้เขาเนี่ยอยู่ในตลาดนะครับมีขายตลอดทั้งฤดูกาลที่เขาไม่ได้ออกผลผลิตมาเนี่ยก็ต้องทำการแปรรูปเราก็จะส่งเสริมในส่วนนี้นะครับในช่วงต่อไปนะครับในส่วนของงบประมาณปีหกสี่เนี่ยนะครับเราก็จะคงดำเนินการสนับสนุนต่อไปเพราะเราเห็นว่าอนาคตของเรื่องเกษตรแปรรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็จะเป็นการยกระดับสินค้าแล้วก็ยกระดับรายได้ของเกษตรกรเราต้องการนักธุรกิจเกษตรใหม่เรามีสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดครบเจ็ดสิบหกจังหวัดในแต่ละสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ากลุ่มส่งเสริมอุตสาหกรรมจะมีหน้าที่เนี่ยไปสำรวจสินค้าอุตสาหกรรมชุมชนเนี่ยในจังหวัดต่างๆที่มีศักยภาพแล้วก็ไปทำการส่งเสริมถ้าเห็นแนวทางว่าจะพัฒนาได้เนี่ยก็จะส่งต่อมาที่ศูนย์ยกตัวอย่างศูนย์พิษณุโลกเนี่ยเขารับผิดชอบห้าจังหวัดก็มีพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์ตากแล้วก็เพชรบูรณ์เรามีสิบเอ็ดศูนย์ทั่วประเทศถ้าถามว่าเข้าถึงยังไงฮะก็เข้าถึงก็มีมีสองทางคืออุตสาหกรรมจังหวัดกลุ่มส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือเนี่ยที่ไปสำรวจพวกนี้เขามีหน้าที่ส่งเสริมอยู่แล้วฮะสำรวจหาวิสาหกิจชุมชนที่มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเพื่อมาพัฒนาต่อยอดอีกทางหนึ่งก็คือจังหวัดเนี่ยจะมีการออกหน่วยพบชาวบ้านเรามีบริการแบบนี้นะถ้าท่านสนใจที่จะพัฒนา ผลิตภัณฑ์ท่านเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาได้
พร้อมกันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนำร่องปั้นปรุงเปลี่ยนบ้านนาต้นจันเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ห้าดาวหรือหมู่บ้าน ซี ไอ วี ห้าดาวด้วยสามวิธีดีพร้อมประกอบด้วยการสร้างคนที่ดีพร้อมเสริมสร้างความพร้อมให้กับชาวชุมชนในการดำเนินธุรกิจการสร้างการผลิตที่ดีพร้อมเสริมสร้างองค์ความรู้ในการผลิตเพื่อศักยภาพให้กับชุมชนและสร้างการท่องเที่ยวชุมชนที่ดีพร้อมเสริมสร้างการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ชาวชุมชนพร้อมรับนักท่องเที่ยวพร้อมสั่งการศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ให้การสนับสนุนเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์พร้อมผนึกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเปลี่ยนชุมชนเป็นห้องเรียนนำแนวคิดคนรุ่นใหม่ยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนตั้งเป้าสร้างอาชีพให้ชุมชนกว่า หนึ่งพัน รายและเพิ่มรายได้ให้ชุมชนกว่า ห้าสิบ ล้านบาทโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายธีรยุทธ์วานิชชังผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรมนายณัฐพลลังสิทธิพลอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมเป็นประธานเปิดงานผูกพันรักทักษะอาชีพสร้างงานเสริมรายได้กระจายโอกาสสู่ชุมชน
บ้านนาต้นจันทร์ตำบลบ้านตึกเนี่ยมีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องทั้งในรูปแบบของด้านอุตสาหกรรมชุมชนด้านท่องเที่ยวด้านเกษตรและอื่นๆรวมทั้งนาต้นจันทร์เนี่ยเป็นบ้านที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาในเรื่องของการสู้รบมีเจ้าเมืองที่เข้มแข็งในอดีตปัจจุบันนี้เนี่ยเห็นจากความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันของชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าไปได้กิจกรรมวันนี้เนี่ยแม่งานหลักก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมที่มาดำเนินการต่อยอดออกไปเรื่อยๆและผมดูแล้วจากเรื่องของรายได้ที่เขาแชร์กันเขาดูแลกันทั้งอาหารทั้งอุตสาหกรรมชุมชนอะไรอีกมากมายตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการบูรณาการเป็นต้นแบบที่รัฐบาลให้ความสนใจผมว่าถูกต้องดีและจะเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งในในโอกาสวันข้างหน้าด้วย
กระทรวงอุตสาหกรรมเรามีนโยบายชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเกษตรอุตสาหกรรมและที่สำคัญที่สุดก็คือการกระจายรายได้สู่ฐานรากแล้วก็หมู่บ้านนาต้นจันเนี่ยเป็นต้นแบบที่ตอบโจทย์ได้ชัดเจนเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนได้อย่างชัดเจนนี่คือสนองนโยบายรัฐบาลได้อย่างตรงประเด็นที่สุดครับ
คือการทำให้หมู่บ้านเข้มแข็งมีมีหลายประเด็นนะครับประเด็นแรกคือผู้นำต้องต้องมีคนที่จะนำที่เข้มแข็งซึ่งที่นี่มีมีจุดนี้ขึ้นมาคือป้าเสงี่ยมนอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องหาจุดแข็งจุดที่ที่มีอยู่ที่นี่ก่อนทั้งในเรื่องของเรื่องราวทั้งในเรื่องของวัตถุดิบกิจกรรมต่างๆอาชีพที่เขาทำเพื่อจะหาจุดว่าสินค้าควรจะทำอะไรเรื่องการท่องเที่ยวควรจะทำอะไรเรื่องราวคืออะไรและจะมีอะไรบ้างที่จะมาประกอบกันถึงทำให้หมู่บ้านนี้สามารถมีรายได้ที่เข้มแข็งได้ซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหนึ่งในหมู่บ้านสิบเอ็ดแห่งนะครับที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมเนี่ยจะส่งเสริมให้เป็น โอท็อปชั้นเยี่ยมของการท่องเที่ยวซึ่งก็ปีนี้ก็ส่งประกวดนะครับหนึ่งในสิบเอ็ดแห่งซึ่งก็ที่เหลือก็จะกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับที่นี่มีจุดแข็ง ที่ตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมาจากการเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันซึ่งเขาเข้มแข็งถึงระดับ international คือมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอยู่บางทีอยู่เป็นอยู่เป็นเดือนนะครับก็มีกิจกรรมมาอยู่เรื่อยๆซึ่งอันนี้เป็นจุดที่หลายๆโฮมสเตย์ทั่วประเทศไทยยังทำไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องเรียนรู้จากทางคุณป้าเองด้วยสิ่งสำคัญคือต้องยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ที่จะต้องต่อจากนี้คือจะต้องมีการรับช่วงต่อจากคุณป้าเองไปสู่ลูกหลานซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งระบบของการบริหารจัดการเรื่องของ ไอ ที เข้ามานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการส่งต่อความรู้ให้กับผู้นำชุมชนในยุคต่อๆไป